อีก7 วันมันจะ re-rank
แม่งจะดันทันไหมเนี่ย
ตอนนี้ผมอยู่ Act 3บอกตรงๆนะว่าเวลาว่างผมวันนั้นค่อนข้างจะน้อยมาก เพราะว่า ขนาดผมวางแผนในการฟาร์มเกมแล้วบริหารเวลาว่าง สภาพผมก็เหมือนกับช่วง 2-3 วันก่อนได้แหละ ทำคลิปไม่ทัน พูดง่ายๆคือมีแต่คลิปดองอะ เดี๋ยวให้ดูนะนี่ คือเซิร์ฟจีนแท้เซิร์ฟจีนแท้ผมเล่น2เซิร์ฟ แต่อีกเซิร์ฟหนึ่งเน้นทำภารกิจให้เสร็จเพื่ออัพเวล เพราะว่าพอตอนรวมเซิร์ฟจะได้มีอะไรทดสอบแบบสู้กันอะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกเซิร์ฟหนึ่งจะเป็นเซิร์ฟหลักแบบ เล่นแบบจริงจังแบบฟาร์มทุกอย่างให้ครบ เวลามันเลยปาไป3 ชั่วโมง นี่ยังไม่เลิกนี่ยังไม่รวมกับเซิร์ฟPocket นะ แต่จริง Pocket ผมฟาร์มแค่เซิร์ฟเดียวลดจากสองเซิร์ฟ อันที่จริงผมมีทั้งหมดประมาณ6 7 8เซิร์ฟอะไรนี้นะ เอาเป็นโหมดนิมเฟียก่อนแล้วกัน เดี๋ยว rank ค่อยดันทีหลัง ซึ่งนิมเฟียนี้มันจะเป็น ก็คือเป็นกิจใช่โหมดใหม่ จะพูดโหมดใหม่ก็ไม่ได้มันมาประมาณ22วัน12วันแล้วมั้งเนี่ย เทศกาลวุยวุย ใช่ป่ะถูกเปล่าอันนี้ไม่รู้ มันก็มีกิจกรรมของมันด้วยอ่ะ แต่ส่วนใหญ่ในโหมดนี้ผมค่อนข้างจะเจอแต่บอทนะอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่รู้เป็นเพราะอะไร หรือไม่ก็มันหาห้องนานเพราะงี้ ก็มีกิจกรรมประมาณนี้ ทำไปเรื่อยๆเพื่อสะสมแล้วก็เอาพวกนี้ พวกของอ่ะ ดีสุดน่าจะเป็นอันนี้อ่ะเอาไว้เป็นสติกเกอร์ตาแสดงผลในภาพเทรนเนอร์ของคุณ ที่เหลือก็ได้อยู่แล้วมั้ง ดูจาก step การกดไม่ทราบว่าเป็นบอทหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นบอทมันจะไม่เลือกทีมก่อนเหรอ ไม่ต้องเลือกทีมช่างมันเถอะ แม็กเลย ถ้าผมเห็นใครที่เลือกแบบตัวแล้วก็กดตกลงปุ๊บผมจะนึกว่าบอทก่อนทันทีเลยและใช่โหมดนี้มันสามารถเลือกตัวซ้ำกันได้ ผมก็ชอบเลย ตอนนั้นจำได้เลยทีมตัวนี้ยกตี้ ผมคิดว่าแบบอุ้ย damage ต้องแรงแน่นอนสุดท้ายโดนทางนู้น ตัวนี้2ตัวแล้วก็ตัวนี้1ตัวตัวนี้1ตัวตบยับเลย เอาเป็นตัวไอเดียผมเป็นแบ็กกี้แล้วกัน ของจะเน้นเป็นประมาณแทงแล้วก็โจมตีนะ จัดประมาณนี้ยูนิมูฟต้องการแน่นอน <laughs> โอ้โหเดินช้าออกช้าขานี้ไปทางเดียวกันหมดแบบนี้บอท เจอเลยแล้วกู เอาเป็นสายจ้องเขม็งก่อนแล้วกัน ส่วนสายนี้นะคล้ายๆจะสร้างโดมแล้วก็ทำการโจมตีมันจะตีแรงขึ้นอ่ะในโดมนี่ประมาณนี้และศัตรูจะไม่สามารถออกจากโดมวงกลมอันนี้เราได้ เป็นไงโกงไหมแต่ flicker ออกได้นะกับอวยพรนะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ น่าจะอยู่กันหนึ่งมาแต่ไม่เป็นไรเล่นปีละสาย ครับ ว่าพอมันคืออะไร อะไรวะ โหแล้วทีมบอดสุดตึงผมโดนกดเป็นไปได้ไง เอ้ยถ้าผมล็อกได้โอ้ยทำไมไม่เปิดตั้งนานวะ ล็อกสวยเสร็จละอวยพรไป โชคดีนะน้อง แล้วตรงนี้จะเป็นผมไม่รู้มันทำอะไรได้มันแค่เพิ่มลูกบอลให้อ่ะ ทำภารกิจตามนี้ให้เสร็จล็อกไปก่อนได้ดีแล้ว ปึ๊บปุ๊บอวยพรให้อวยพรให้มันอวยพรให้เพื่อนเราหรือ เฮ้ยนี่ผมตัวกำลังจะหนีฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
Bye, have a great time.
ฮ่าฮ่าโอ้ยสักบาททำไมเนาะ ตีชิวๆไม่ต้องห่วงตายเลือดแม่งโคตรอึดเลย โอ้กระตุกตายหาละ สวยหนีไม่ได้ละ ผมกล้าวัดเลยอะแม่งบอดขนาดนี้ผมกล้ายืนวัดเลยอะโอ้ ปับ ปับ เป็นไง ฟาทีมีขี้แตก เฮ้ยแบ็กกี้ทีมเขาอ่ะจะปล่อยให้เวลสีไม่ได้ เดี๋ยวแม่งสูญสี ปรับ ปรับ ปรับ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  เกือบตายเกือบตายมิกกี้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 เกือบตายไม่ตาย อวยพรให้ อู้ไม่กล้าเข้าไปใกล้ อะไรอะไร อะไร อะไรอะไร อะไรเลยน้องโอ้ยมันโดนสตันนี่แหละที่ผมไม่อยากเข้าไป อุ้ยล็อกไม่ทันโอ้ยมันล็อกด้านไหน เพื่อนกูหายไปไหนหมดวะ ผมจะ รอชุดช่วง1 นาทีสุดท้ายแล้วกันนะ โอ้ยเนาะ ไม่เป็นไรจัดเองก็ได้ แป๊บเดียวเท่านั้นแป๊บเดียวแป๊บเดียว ผมนี่เกือบตายภายในแป๊บเดียว ไหนลองหน่อยดิมันฮิวผมไหม มันฮิวไปก่อนเลย ระหว่างคนกำลังจะบวก ผมก็ต้อง ล็อกฆ่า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  จังหวะนี้เข้ามากลางดงไม่รู้ทำไมไม่เป็นห่วงเวลาปึ๊บปึ๊บ ใครได้ผมไม่รู้ แต่รู้ที่รู้ตายตาย กูไม่ตาย โอ้ยไอ้จะให้กูชนะไปมึงก็ฝ่ายตรงข้ามอีกเนาะ โอ้โห เอาวะ เอาดิหนีไม่ทันละ ทางนู้นหนีไม่ทันละ เอาดิเฮ้ย10 นาทีสุดท้ายถ้าชุดจะได้ไหมมันมีภาษีอะไรเพิ่มไหม หาไว้ก่อน โห3 2 <laughs> กันแพ้ไว้ก่อน หาเลยแล้วอ่ะแม่งบอทสักขนาดนั้นอ่ะคนหรือบอท มีชื่อจีนมึงยังเป็นบอทอีกเลยเนี่ย แต่บางคนก็ไม่ใช่บอท <laughs> แม่งปิดหมดเลยถ้าปิดหมดแบบนี้ บอทแน่นอน โฟนแม่งก็ดังเลยไม่รู้มันจะเข้าใหม่เปล่า โอ้ยบอทอีกแล้วเลยเนี่ย เมื่อวานผมเพิ่งดูอันนี้ตอนจบของห้องเรียนรอบสังหารไป ก็จบซึ้งอยู่แต่มันติด คาใจนิดนึง ในความคิดส่วนตัวนะ แต่ช่างมันเถอะเข้าเรื่องเรา ที่ว่า ทำไมมัน ผมว่าไม่แปลกใจที่เรียนบนเราโดนกด หลอกลวง โล่เหรอ ปั๊บ ทุ่งสองครั้ง อ้าวแล้วมาตีตอนนี้ด้วย ทันไหมอ่ะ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  ทันดี ตามมา ตามมา ตามช่างแม่งละกัน ฮ่าฮ่า สวัสดี เฮ้ยทำไมมันเพิ่มเพื่อนอ่ะโอ้ยพรใช่ปะ โอ้ยพลาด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  ไม่ต้องตามมาก็ได้ แม่งเปลี่ยนใจละไปไหนก็ไป อุ้ยสายนี้ไม่ดีสายนี้ไม่ดีสายนี้ไม่ดี นี่แค่ skill 2มันอ่ะบักเอาอ่ะบักเอาดีสุด แบ็กกี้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 ตุ้ม stun ไปก่อน stun ไปก่อน stun ไปก่อน ปึ๊บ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 โอ้โหกระตุกตายหาแล้วกู โอ้โห easy เกิน easy เกิน โฟนแม่งก็มาซะดังเลย แป๊บนึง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  แป๊บนึง ช่วยเหลือเพื่อนช่วยเหลือเพื่อนไม่ต้องช่วยแล้วมั้ง โอ้โหโอ้โหโอ้โห stun ไปก่อน stun ไปก่อน stun ไปก่อนไหว โว้โห เกือบเหมือนกันนะเมื่อกี้ ดูเดินเหมือนมันแทบไม่เข้านะถ้าบอกตรงๆนะ สวัสดีอุ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วมันเริ่มเข้าแล้วมันเริ่มเข้าแล้วปั๊บ ปั๊บไปก่อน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 ไปก่อนทางนู้นทางนู้นดีเลย ยาโอ้โหมาละ โอ้โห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  โอ้โห ระหว่างนี้สักแป๊บนะครับ สวย สวยสวยมากๆสวยมากๆจะตายแล้ว ไม่รู้จะมีอะไรสวยประมาณนี้อีกไหม ปับ สวยสวยปั๊บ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 โอ้โหมาตะไกลเลยกู ถ้ามาแบบนี้ กลางดงกลางดงปั๊บปึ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 ๊บ โอ้โหยืนนิ่งนึกว่าบอทที่แท้คนนี้ จะบึก flicker ไม่ไหนเลยน้อง flicker ยกติด barrier ไม่ต้องวิ่งหรอกครับบอท ปั๊บปั๊บปั๊บไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง โอ้โหวงกว้างซะเหลือเกิน เรียนคนอื่นมานี่เฮ้ย ก็ไม่แรงนี่ โดนล้านไหมเนี่ยโดนล้านไหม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  บาเลโฮบาเล บาเล ปั๊บ ปั๊บปั๊บ มันอีกแค่ติดเดียวอะติดเดียวมันไม่ตาย อย่า270วันนี้เป็นวันอะไรเนี่ย น่าจะบอดอีกแล้ว เดินช้าออกช้าประมาณนี้บอดแน่นอน เพื่ออะไรครับเนี่ย เฮ้ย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 โอ้แม่งเอ้ย เปลือง ปุ๊บ flicker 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 สวยสวย flicker เชี่ยอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่เดี๋ยว skill อะไรไม่รู้รู้ล่วงหน้า ไซโคร็อก โอ้โหทำไมเลือดทางนู้นเพิ่มเร็วมาก ปุ่ม โอเคไม่หาละ ติดกลับเข้าเต็มๆปั๊บ ปั๊บ ผมน่าจะเอาตัวแท้งตัวเดิมมา อะไร อะไรอะไร เฮ้แบ็กกี้ แบ็กกี้ แบ็กกี้ แบ็กกี้โอ้ยเนาะ มาดิแบ็กกี้แบ็กกี้ไม่ได้หวั่นนะกูมีเพื่อนกูไม่ได้หวั่น ถ้าหนึ่งหนึ่งไม่น่าไหว แล้วมันเอาอะไรหัวใจกลางสนาม ไงล่ะครบเสียเลยทีมกู เหมือนเห็นใคร flicker ปั๊บปั๊บ บน โอ้ยกระตุกกระตุกจิตกระชากใจปั๊บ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 โดนลับ แล้วก็เปิดหัวใจ ปั๊บปึ๊บ เกือบคิด โอ้โหขนาดนี้ผมถอยดีครับ แล้วพี่ก็อยู่เซียเลย ปั๊บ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 ปึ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 ๊บ กระตุกก็ช่างกูต้องการคิว โอ้โหพี่เกอร์ ตายไปก่อนตายไปก่อนตายไปก่อน สวย สู้กับวัดอย่าไปแคร์อะไรมาก ถ้าแพ้อันนี้เขาเรียกว่าขายหน้า โอ้ยผมไม่ได้เอาคนนะครับแบ็กกี้ผมวางตรงนู้น วาย โอ้โดนขังโดนขังโดนขังแบ็กกี้แบ็กกี้โอ้โหดูกูจะรอดไหมเนี่ย โอเค แล้วมาดูกันว่า จะเกิดอะไรขึ้นต่อ ขอชนะเถอะ แพ้ไม่ได้ โอ้ flicker ยกย้าย flicker ยกย้ายปั๊บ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 ปึ๊บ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 ไม่ต้องใช้ ulti no ulti no skill ปึ๊บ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  ขอให้มันครบเลยแล้วชุดอุ้ยไม่ทันไม่ทันมัน flicker 3 2 1 1วิสุดท้ายพอดี ผมควรดีใจเนี่ยไหมที่ผมชนะบอทนะ ควรดีใจละมั้ง